ลุยกันเต็มที่ครับลุยกันทั้งวันครับวันนี้ เกี่ยวตอนค่ำคืนครับกับไฟที่ ได้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับกับความสว่างไสวแล้วก็สวยสดงดงามนะครับ ตอนนี้ดันครับดันเข้าไปครับดันครับดันเต็มที่ไปเลยนะครับ สี่ไร่นี้นะครับไม่เคยมี รถคันไหนที่มาดันแล้วไม่จมนะครับ แต่ของเรามาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า รถของเราดันได้โดยไม่จมนะครับ ดูครับดูครับ จังหวะชวาดเฉวียนจังหวะการโฉบเข้างานนะครับ กับ แซด สามพัน ออนิโปรสุดยอดครับ ต้องชื่นชมด้วยนะครับกับ คุณลูกค้าของเรานะครับที่เปิดใบจองของเราไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากเกี่ยวมาทั้งวันครับ กับความประทับใจในออนิโปรครับดันสุดๆไปเลย แล้วเราจะรู้ครับว่าไผเป็นไผแล้วครับวันนี้ไผเป็นไผเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไผเป็นไผสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้มากินข้าวเหนียวอยู่เมืองอุบลนะครับ แล้วก็พ้อกันข้างหน้านะครับที่ จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้อง อำเภอพังโคน วันที่ห้าครับ หลังจากนั้นก็เป็น วันที่สิบสองครับที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ พี่น้องท่านใดอยากสัมผัสกับออนิวโปร แซด สามพัน เชิญได้นะครับทั้งพังโคนแล้วก็บ้านไผ่นะครับเด้อ แล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบหกครับของเดือนนี้ ทีมงาน ออนิโปร แซด สามพันก็จะไป โชว์ผลงานที่อรัญนะครับ อำเภอสระแก้วนะครับ ไปกัน ดันกันสุดๆไปเลยครับไผเป็นไผให้ลูกกันไปโลดเมื่อนี้ เดี๋ยวไปถามความเห็นของคุณพ่อกันครับ ที่ให้ลูกชายทั้งสองโอ้ยนี่สูงขนาดครับหญ้า สูงต้นกกครับ เอาคุณพ่อครับเป็นจังไรครับเห็นฝีมือลูกชายครับแล้ว
อ่าเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยเนาะ
ครับ
รถรถล่ะครับคุณพ่อมามาจาก
รถก็เยี่ยมครับรถก็เยี่ยม
รถโอ้คุณพ่อรถก็เยี่ยม
ครับ
พ่อจะลุยโลมเลยว่าคุณพ่อเห็นซ้ำนี่
ลุยได้ครับลุยได้
สุดยอดบอกคุณพ่อ
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดเลยครับขอบคุณพ่อมากครับครับ ครับ คุณพ่อครับกับไฟแสงสีนะครับไอ้ไฟหลอด แอล อี ดี เนี่ยแล้วออกแบบ
สวยสวย
สั่งมาเป็นพิเศษเลยครับคุณพ่ออันนี้ ได้ได้เลยจัดได้เลย เร็วแรงรวยครับคุณพ่ออันนี้ อันนี้นะครับเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อนะครับแล้วน้องทั้งสองคนนะครับเป็นลูกชายของคุณพ่อ ซึ่งทั้งสองคนนี้ชอบมากครับกับ รถเกี่ยวนวดข้าวออนิโปรของเราครับเกี่ยวทั้งวันครับไม่เคยลงรถเลยครับจะอยู่ดูรถตลอดตั้งใจว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้ซื้อให้ได้นะครับ